ผมอีกแล้วนะฮะ ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการชาร์จของเจ้า Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับที่ได้ซื้อมาใช้งานนะครับเป็นระยะเวลา สอง อาทิตย์แล้วนะก็ทราบกันดีอยู่นะครับว่าเจ้า S ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยมันไม่ได้แถมอะแดปเตอร์มาด้วยนะฮะผมก็ใช้เจ้านี่นะครับอะแดปเตอร์ชาร์จของ Xiaomi นะครับเป็น Fast Charge นะครับ ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับอ่าก็จะ สิบห้า วัตต์นะครับผมก็เป็น Fast Charge แหละนะครับก็นิดหน่อย ก็เดี๋ยวเราลองชาร์จกัน ซึ่งเจ้าเอ่อ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยมันก็รองรับระบบ Fast Charge แล้วก็ Super Fast Charge ด้วยนะฮะ ก็ผมก็คาดหวังว่ามันจะสามารถ Fast Charge ได้นะครับ เนื่องจากมันเป็นอะแดปเตอร์ Fast Charge นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะฮะ เราเห็นได้เลยนะฮะว่าแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสาม องศานะครับ ความร้อนนะครับ การชาร์จเนี่ยมันอยู่ที่ แปดร้อย เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน ตรงนี้มันค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่า Fast Charge ตัวนี้เนี่ยอะแดปเตอร์ตัวนี้ Fast Charge นะครับ มันใช้กับเครื่อง Xiaomi เนี่ยมันจะสามารถชาร์จได้ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย มิลลิแอมป์เลยนะฮะ ซึ่งทำไมตัวนี้มันถึงน้อยจังก็ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน ซึ่งผมสังเกตหลายทีแล้วนะครับว่ามันอยู่ที่อุณหภูมิด้วยนะครับ ตรงนี้อุณหภูมิ temperature ตรงนี้ สามสิบห้าจุดห้า เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูว่าถ้าอุณหภูมิมันลดลงได้เนี่ย แล้วเปอร์เซ็นต์อัตรากระแสในการชาร์จตรงนี้มันจะเร็วขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูนะว่า Samsung เขาตั้งเขาตั้งโปรแกรมไว้ล็อกไว้ตรงนี้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามา ก็ผมก็ไม่ได้อยู่ห้องแอร์อะไร เดี๋ยวผมทดสอบกับพัดลมตรงนี้นะฮะเราดูไปพร้อมกันเลยครับ ตรงนี้ สามสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอุณหภูมิเริ่มตกแล้วนะฮะ เพราะว่าตรงนี้เป็นเป็นพัดลมที่เป็นพัดลมไอเย็น ซึ่งมันมีน้ำอยู่ข้างใน ผมก็เปิดน้ำขึ้นมา มันจะได้ช่วยได้กว่าพัดลมปกติ ตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่ว่ามันชาร์จ กระแสก็ยังคงที่เท่าเดิม ซึ่งถือว่าต่ำนะครับ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน เนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นอะแดปเตอร์ ห้าโวลต์ สองแอมป์เนี่ย ปกติตรงนี้จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ อะแดปเตอร์แบบพื้นๆเลยไม่มี fast charge ห้าโวลต์ สองแอมป์นะฮะ จะอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ถ้า ห้าโวลต์ สามแอมป์อย่าง fast charge ตัวนี้ ก็อย่างที่บอกมันจะอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย อ้าวนี่นะฮะเห็นไหมฮะ มันเริ่มมาแล้วครับ เนื่องจากอุณหภูมิตกไปเหลือ สามสิบสาม นะฮะ อุณหภูมิตกเหลือ สามสิบสาม จะเห็นว่ากระแสการชาร์จมันเด้งขึ้นมาทันทีเลยนะครับ อ่ากระแสไฟมันเด้งขึ้นเลยฮะ เนื่องจากอุณหภูมิมันต้องเย็นพอสมควรนะครับ มันถึงจะชาร์จขึ้นมาได้เนี่ย มันถึงจะชาร์จเร็วถึงขั้นว่า fast charge เนี่ยนะครับ ลองดูกระแสนะฮะ ตอนนี้ สามสิบสามจุดหนึ่ง อ่า ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับผม นี่แหละที่ผมต้องการนะครับ นะ เนี่ยที่ต้องการ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้เครื่องมันร้อนนะครับ จะดูว่าไฟ เอ่อ กระแสไฟมันจะตกหรือเปล่า เอาเรามาตั้งที่เดิม ตอนนี้ผมมาตั้งอยู่บนโต๊ะนะฮะ เดี๋ยวอุณหภูมิมันจะต้องร้อนขึ้นนะครับ เนื่องจากมันไม่ได้จ่ออยู่กับพัดลมแล้ว อ้าว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง อ้าว สามสิบสี่แล้วครับ ขึ้นมาหนึ่งองศาเลย อ้าว รอต่อไปครับ สามสิบสี่ สามสิบห้าแล้วครับตอนนี้ สามสิบห้าจุดห้า นะครับ ยังจ่ายไฟค่อนข้างแรงอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ สามสิบห้าจุดเก้า สามสิบหก เนี่ยลอง refresh ดูหน่อย ตอนนี้อุณหภูมิเด้งขึ้นมาจาก สามสิบสาม นะครับ ขึ้นมาเป็น สามสิบหก ขึ้นมา สาม องศานะครับ อ๋อ ยังจ่ายไฟแบบ fast charge อยู่เลยนะครับ อ้าว เริ่มนะฮะ สามสิบหกจุดห้า องศา กระแสไฟตกนะครับผม นี่แหละครับว่าทำไมมันถึงชาร์จช้านะครับ ก็เพราะว่าถ้าเราอยู่ในห้องที่มีความร้อนหรือมีอุณหภูมิห้อง อุณหภูมิห้องของประเทศไทยเนี่ยมันร้อน มันทำให้ไอ้เจ้าเครื่องนี้มันชาร์จช้า ซึ่งกระแสไฟมันจะน้อยนะครับ ซึ่งเราจะมาดูตรงนี้ไม่ได้นะ เนี่ยเราจะมาดูว่า เฮ้ย fast charge เหลืออีก สามสิบเก้า นาทีเนี่ย มันดูไปมันก็ไม่ได้ เพราะตรงนี้มันคำนวณกับเปอร์เซ็นต์ มันคำนวณว่าแบตเตอรี่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตรงนี้มันต้องเป็น สามสิบเก้า นาที มันไม่ได้คำนวณเรื่องกระแสไฟเข้าตรงนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่ากระแสไฟเข้า สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย แล้วเปอร์เซ็นต์ไอ้ตรงนี้ค่ากี่นาทีจะเต็มเนี่ยมันจะลดลงนะครับผม ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนิดนึงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็คงจะคลายข้อสงสัยไปได้นะครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ